สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปันยารชุนนะคะที่มาพร้อมกับคุณพ่อเช่นเคยนะคะนายแพทย์สุชัยปันยารชุนนะคะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก่อย
ที่วันนี้เราอยากจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตนเองในวัยเกษียณนะคะที่จะให้มีสุขภาพดีเชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะคงอยากจะมีสุขภาพดีแล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวนะคะพ่อเนาะ การที่ทีนี้การที่มีสุขภาพดีหรือมีอายุยืนยาวเนี่ยมันหมายถึงว่าเราต้องไม่มีโรคเนาะจะต้องเอ่อช่วยเหลือตัวเองได้นะไปไหนมาไหนเองได้นะคะไม่ใช่มีอายุยืนยาวแต่ว่าจะต้องนอนติดเตียงนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะชวนมาคุยกันนะคะพ่อเกี่ยวกับเรื่องของเราจะทำยังไงหรือจะปฏิบัติตัวยังไงก่อนวัยเกษียณเพื่อที่จะเตรียมพร้อมให้เราสามารถที่จะมีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีนะคะที่ช่วยเหลือตัวเองได้นะไม่ใช่สามวันดีสี่วันไข้หรือป่วยนอนติดเตียงนะคะทีนี้เราควรจะต้องทำยังไงคะพ่อวิธีการปฏิบัติตัว
ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในการปฏิบัติตัวก่อนวัยเกษียณเนี่ยนะ เราต้องมารู้ก่อนว่าในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยของคนเราเนี่ย เขาแบ่งได้เป็นยังไงมีกี่ระยะนะ
ค่ะ
ตามปกติแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งกันทั่วๆไปเนี่ยเป็นเป็นห้าระยะด้วยกันนะระยะที่หนึ่งก็คือตอนช่วงอายุเนี่ยตั้งแต่เกิดนะจนกระทั่งถึงสิบสองปี หรือพูดง่ายก็คือวัยเด็กอะนะหรือวัยเจริญเติบโต
ค่ะ
ระยะระยะนี้ร่างกายจะเจริญเติบโตไปอย่างช้าๆนะ แล้วก็มีการพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆนะจะโตไม่เร็วอะนะก็
ค่อยๆโต
ค่อยๆโตระยะที่สองเนี่ยช่วงอายุระหว่างสิบปีถึงยี่สิบปีนะหรือเรียกว่าวัยวัยรุ่นนะ เป็นระยะที่ร่างกายเนี่ยจะเจริญเติบโตค่อนข้างจะเร็วมากนะสูงเร็วเด็กผู้หญิงเนี่ย จะเริ่มเร็วกว่าเด็กผู้ชายนะ
ค่ะ
คือจะเริ่มตั้งแต่อายุสิบปี
โตเร็วกว่าเข้าสู่วัยเจริญเติบโตเร็วก่ว่า
ใช ในวัยเข้าสู่วัยรุ่นในเร็วกว่าเด็กผู้ชายเนี่ย ก็ จะช้ากว่านะคือจะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณสักสิบสองปีนะ ทั้งทั้งสองเพศเนี่ยทั้งชายหญิงเนี่ยพออายุประมาณสักสิบแปดถึงยี่สิบปีเนี่ยก็จะหยุด เจริญเติบโตเลย
คือไม่สูงขึ้นละ
นะ ไม่สูงขึ้นแล้วนะแต่จะอ้วนหรือผอมเนี่ยก็แล้วแต่พฤติกรรมของแต่ละบุคคล
ค่ะ
นะในช่วงนี้สังเกตว่าเด็กเนี่ยจะโตเร็วมาก
อืม
สูงเร็วแล้วก็หยุดเลย สักช่วงที่สามในในช่วงอายุยี่สิบถึงสี่สิบปีนะ เขาเรียกว่าวัยหนุ่มสาวนะ ก็เริ่มเอ่อเข้าวัยเขา เข้าวัยผู้ใหญ่อะนะ
ค่ะ
ร่างกายจะเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะไม่สูงขึ้นอีกแล้ว
ค่ะ
นะแต่ว่าอาจจะ อ้วนหรืออาจจะผอมนี่ก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่ละคน นะแต่ในช่วงนี้ร่างกายจะเริ่มละเริ่มมีความเสื่อมลงแล้วนะ ตั้งแต่อายุประมาณสัก สามสิบห้าเนี่ยก็จะเริ่มแล้วนะแต่มันไปอย่างช้าๆแต่เราจะไม่ไม่รู้สึกตัวนะระยะนี้เราจะเรียนรู้แล้วก็ประกอบอาชีพ ด้วยตัวเองไปตลอดนะ
ก็ทำงานแล้ว
ทำงานตอนนี้ พอถึงระยะที่สี่เนี่ยในช่วงอายุสี่สิบถึงหกสิบปีเนี่ย เป็นวัยกลางคนนะ อันนี้ร่างกายนี่จะเริ่มเสื่อมถอยลงละ ผิวหนังก็จะเริ่มแห้งเหี่ยวย่นมีสีมีกระที่ผิวหนังนะ ผมก็เริ่มจะงอกร่วงบ้างนะ เริ่มมีโรคบางอย่างให้ให้มารบมาให้เราเห็นเนี่ยมารบกวนเราทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละคนเหมือนกันนะ เอ่อแล้วก็นอกจากพฤติกรรมแล้วก็ พันธุกรรมนี่ก็มีส่วนเกี่ยวเกี่ยวข้องด้วย
อืม
ระยะที่ห้าเนี่ยเป็นระยะสุดท้ายเนี่ย นะช่วงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัยวัยชรานะหรือ
ไปชราแล้วอืม
หรือเรียกให้เพราะหน่อยว่าวัยสูงวัยอ่ะนะ
วัย
ร่างกายก็เริ่มเสื่อมถอยอย่างชัดเจน นะโรคต่างๆนี่ก็มารุมเร้าเราแล้วนะต้องทานยาและต้องมาพบแพทย์ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยอย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมเนี่ย ในช่วงท้ายของชีวิตเนี่ยเราก็จะไม่มีโรค นะหรือมีน้อยไม่รุนแรง และก็จะมีอายุยืนยาว แต่ถ้าใช้ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมเนี่ยก็จะมีโรคเกิดขึ้นแล้วก็ติดตัวไปจนตายนะทำให้ มีความทุกข์ทรมานนะ อย่าลืมว่ามีผู้ สูงอายุหลายคนที่อายุเกินหกสิบไปแล้ว
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไม่มีโรคเลย
อืม
นะไม่ต้องทานยาไม่ไม่ต้องทำอะไรแต่หารู้ไหมว่า ในตัวเนี่ยมีโรคแต่ว่าเรายังตรวจไม่พบ
อืม อ๋อคิดว่าตัวเองแข็งแรงแต่จริงๆมันมีโรคซ่อนอยู่
แต่ไปเจาะเลือดทีไรก็ก็นั่นทุกทีแต่หลังจากหกสิบไปแล้วอันนี้ก็
อืมแล้ว อ๋อเห็นชัดละ
ให้ ให้ระวังนะ
อ่าแล้วเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงคะเพื่อก่อนเข้าสู่วัยชราเพื่อที่จะให้มีสุขภาพที่ดี
อันนี้สำคัญมากนะเราจะต้องปฏิบัติตัวเนี่ยให้ถูกต้องตั้งแต่อยู่ในวัยรุ่นใช่ไหม แล้วก็ไม่ใช่มาเริ่ม เอ่อ ปฏิบัติตัวเข้มงวดกับตัวเองในตอนเมื่อเข้าวัยชราแล้วมันไม่ทันนะ นะความเสื่อมของร่างกายอย่างที่บอกแล้วว่ามันเริ่มต้นแต่อายุประมาณสักสามสิบห้าแล้วมันก็เป็นไปอย่างช้าๆจะเร็วหรือช้าเนี่ย จะก็แล้วแต่บุคคลนะ โรคต่างๆที่เข้ามา อย่างเราเนี่ยนะจะมีอยู่เยอะ แล้วก็มีตลอดเวลา นะไม่ว่าจะเป็นโรค ติดเชื้อต่างๆที่เกิดขึ้น นะตามธรรมชาติเนี่ยเช่นพวกไข้ต่างๆไข้หวัด พวกปอดอักเสบปอดบวมท้องเสียอะไรพวกนี้มันก็เป็นโรคที่เข้ามาแล้วก็หายไป แต่เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อม บางอย่างเนี่ยนะเป็นโรคที่เกิดแล้ว ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีมากอย่างเช่นโรคโรคหัวใจใช่ไหม
ค่ะ
โรคหลอดเลือดโรคทางสมอง โรคไต โรคอะไรความดันโลหิตสูง โรคกระดูกและข้อ โรคทางตาใช่ไหม
ทางหู
โรคทางหู
อืม
ตาพร่ามัวอะไรหูตึงโรคพวกนี้จะเป็นโรคเรื้อรังซึ่งจะติดตัวเราไปจนตายนะการทานยาทานอะไรก็ต้องทานไปตลอดแล้วก็จะปีแต่เพิ่มมากขึ้น นะการจะลดน้อยยาลด
ลดลงยาก
ลดยาลงเนี่ย
ยาก
ก็ยาก
อ่า
นะ นอกจากนั้นนะก็ยังเป็นโรคที่เกิดจากอุบัติเหตุใช่ไหม
ผู้สูงอายุก็เป็นบ่อยเนาะหกล้ม
ล้มหกล้มกระดูกหักอะไรเงี้ย
อืมอ่า
แล้วก็ต้องมาต้องรักษากันอีก
ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรคค่ะผู้สูงอายุเนี่ยพอเวลาที่เราเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วเนี่ยค่ะเราต้องทำตัวยังไง
การเตรียมตัวก่อนเข้าวัยเกษียณเนี่ยไม่ใช่มาเริ่มต้นทำก่อนวัยเกษียณสองสามเดือนหรือสองสามปีนะ เพราะว่าโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยเราจะพบในผู้สูงอายุเนี่ยก่อนเกษียณเนี่ย นานนานพอสมควรนะแล้วก็เป็นมากขึ้นเรื่อยๆเราจะต้องเตรียมตัวเราตั้งแต่ในวัยวัยที่เรียกหนุ่มสาวอ่ะ
ค่ะ
หรือวัยกลางคนนะนะ คือพูดง่ายก็คือเริ่มต้นหลังจากอายุสามสิบห้าปีไปแล้วอ่ะ
ที่มันเริ่มเสื่อมแล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้น
ที่เริ่มเสื่อมแล้วต้องดูแลตัวเองให้ดี
ค่ะ
นะทางนี้ขึ้นจากพฤติพฤติกรรมของแต่ละบุคคลเนี่ยนะถ้าปฏิบัติตัวดีเนี่ย ร่างกายเราก็จะแข็งแรง แล้วก็เข้าสู่วัยเกษียณได้โดยที่ไม่มีโรคหรือมีน้อยมากนะ แล้วก็จะมีอายุยืนยาวอย่างอย่างมีความสุขการข้ามนะถ้าเรามีโรคเนี่ย นะในวัยชราเนี่ยเราก็ต้องเดินทางเข้าออกระหว่างบ้านกับโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลาเป็นประจำทุกเดือน และอาจจะถี่ขึ้นเรื่อยๆเพราะโรคมันก็มากขึ้น
เดือนละหลายๆหนอืมอ่า
ใช่ไหม ต้องจ่ายเงินจ่ายทองในการรักษาพยาบาลมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีความสุขนะเพราะเราจะต้องมาทุกข์ทรมานจากโรคนะ โรคที่เราพบบ่อยในวัยเกษียณเนี่ยนะมักจะรักษาให้หายยากนะต้องรับทานยาตลอดชีวิตมั้งและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะค่าใช้จ่ายก็เพิ่มเป็นเงาตามตัวไปเหมือนกันตามวัยนะ อยากจะไปไหนก็ไปไม่ได้แต่เพราะร่างกายก็สู้ไม่ได้ไปไม่ไหวนะ
ไปเที่ยวไหนก็ไปไม่ได้
แล้ว เออในที่สุดก็ก็จะ
อืม
เครียดใช่ไหม
อ่า
สุขภาพจิตก็เสีย
ซึมเศร้า
ซึมเศร้า
อยู่บ้านอย่างเดียว
อาการทางระบบประสาทเนี่ยก็จะ
อืม
แปรปรวนนะ
ค่ะ
คนที่ใกล้ชิดเนี่ยก็จะ
เครียดไปด้วย
เอ่อก็หงุดหงิดไปด้วย
อืม
นะ
แล้วมีไหมคะที่พออายุหกสิบไปแล้วยังแข็งแรงอยู่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลยอย่างเงี้ย
เออ คือจะบอกว่าหลังจากหกสิบแล้วไม่มีโรคเนี่ยพ่อไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ คือมีแต่เรายังตรวจไม่เจอ
ต้องมีสักโรคใดโรคหนึ่ง อืม
ยังไม่มีอาการให้เห็น
ค่ะ
ใช่ไหมพออายุประมาณสักหกสิบปีไปแล้วเนี่ยนะคราวนี้โรคจะมากันเป็นเป็นชุดๆเลยนะแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนะน้อยน้อยคนนักที่อายุเกินหกสิบแล้วไม่ต้องทานยา อันนี้พวกนี้ก็นับว่าโชคดีนะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็คงจะหนีไม่พ้น
คือที่อายุเยอะขึ้นก็โรคมันก็จะตามมาใช่ไหมคะ
ใช่แต่มันอาจจะมาช้าหน่อย
อ่าโรคที่อาจจะเกิดขึ้นที่ผู้สูงอายุทั้งหลายควรจะต้องระมัดระวัง มีโรคอะไรบ้างคะพ่อ
โรคที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายนะ เอ่อเมื่ออายุเรามากขึ้นนะ อย่างจะยกตัวอย่างนะ โรคทางระบบประสาททางสมองนะซึ่งเราแบ่งได้เป็น
ค่ะ
เป็นสองประเภท นะประเภทแรกก็คือเกิดจากความเสื่อมของหลอดเลือด คือหลอดเลือดมันเสื่อมก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ย
ค่ะ
ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้สมองเนี่ยขาดเลือดหรือเกิดเส้นเลือดในสมองแตกอันนี้จะทำให้เสียชีวิตหรือไม่ก็เกิดทุพพลภาพหรืออัมพาตขึ้นนะ ประเภทที่สองที่เกี่ยวกับสมองก็คือ จากความจำที่เสื่อมไปไหมซึ่งเราพบบ่อยไม่ว่าจะเป็นอัลไซเมอร์หรือจะเป็นพวกเอ่อ
ค่ะ
เอ่อพาร์กินสันก็แล้วแต่
อันนี้ก็จะทำให้สมองเสื่อม
นะอันนั้นเป็นเรื่องของสมอง
ความจำไม่ดีค่ะ
อีกโรคหนึ่งที่พบบ่อยคือหัวใจขาดเลือดนะเนื่องจากว่ามีไขมันเนี่ย ในเลือดสูงก็ทำให้ไปอุดตันหลอดเลือด
ค่ะ
ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยขาดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจตายก็หัวใจก็ต้องวาย อันนี้คือเรื่องของหัวใจ ในเรื่องของความดันโลหิตนะอันนี้เราพบบ่อยมากเลยนะ ความดันโลหิตสูงเนี่ย อันนี้เกิดจากที่หลอดเลือดที่มันแข็งตัวและขาดเกิดความยืดหยุ่นเนี่ย แล้วก็เกิดการอุดตันด้วยก็ทำให้ความดันโลหิตเนี่ยสูงและเมื่อสูงแล้วก็มักจะสูงไปมากขึ้นเรื่อยๆโรคเบาหวานนะนี่เป็นอีกโรคเบาหวานกับความดันเออ
ที่เป็นเยอะมากอืม
เบาหวานกับความดันโลหิตสูงเนี่ยจะคู่กันไปเสมอเลย เกิด จากการที่มีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ย นะแล้วก็ จากภาวะของการที่เราขาดอินซูลินหรือเกิดจากภาวะที่เราดื้อต่ออินซูลินอันนี้ไปไปหาอ่านได้นะ
อันนี้เกิดจากการที่ทานน้ำตาลมากอืม
โรคไตอันนี้ก็เกิดบ่อยไตเสื่อมนะหรือไตวาย ต้องล้างไตกันต้องฟอกไตกัน เปลี่ยนไตกันนะนะ
ผู้สูงอายุก็เป็นเยอะมาก
เจอเยอะ
ค่ะ
โรคทางกระดูกและข้อและทางกล้ามเนื้อเนี่ยอันนี้ก็ก็พบมาก นะ เมื่ออายุเรามากขึ้นเนี่ยกระดูกเราเนี่ยก็จะบางเปราะบางนะ หักได้ง่าย จากอุบัติเหตุโดยการหกล้มหรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้ข้อต่อต่างๆตามข้อต่างๆนี้ก็จะ เสื่อมไม่แข็งแรง นะ เอ่อจะทำให้มีอาการปวดเข่าปวดที่กระดูกสันหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ กระดูกสันหลัง ทรุดเห็นไหมเจอบ่อย
สุดก็ปวดหลังอืม
ใช่ ทำให้เดินไม่ได้
ค่ะ
นะหรือกล้ามเนื้อส่วนอื่น ไม่แข็งแรง
รีบใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ค่อยออกกำลังกายก็เป็นได้ใช่ไหม
แล้วก็ทำให้หกล้มหกลุกได้ง่าย
อืม
นะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของโรคทางตานะที่พบอันนี้บ่อยมากเลยคนไหนที่อายุหกสิบแล้วยังไม่ผ่าตัดต้อกระจกนี่ก็เก่งนะ
อืม
ต้อหินนี่ก็เกิดได้บ่อย และที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ทำให้ตาบอดก็คือ จอประสาทตาเสื่อมอันนี้ก็เนื่องจากว่าหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงตาไม่ดี
ค่ะ
นะ แล้วก็ทำให้การมองภาพต่างๆเนี่ยเราไม่ชัดปวดตาเคืองตาตาแห้งอันนี้พบได้บ่อยมากในผู้สูงอายุ
ไม่เป็นโรคไหนก็โรคหนึ่งนะเกี่ยวกับตาเนี่ยนะ
ใช่ต้องมีแน่
ค่ะ
ต้อกระจกเนี่ยถ้าเกิน เจ็ดสิบเนี่ยรู้สึกจะต้องผ่ากันทุกคนนะ
อืมไม่รอด
โรคทางหู อันนี้ก็พบบ่อยหูตึงอ่ะ
ประสาทหูเสื่อม
นะ เออ
อืม
ทำให้ฟังอะไรไม่ชัดเจน
จะตึงมากตึงน้อยก็แล้วแต่เนาะ
พูดเสียงดัง
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วก็นอกนั้นก็มีโรคทางเดินอาหาร มีคนสูงอายุที่ท้องไม่ผูกมีไหม
น่าจะน้อยมากนะ
น้อยนะต้องกินผักมาก
เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะทานผักน้อย
ทานผักน้อยกินน้ำน้อย
ไม่ค่อยออกกำลังไม่ค่อยเคลื่อนไหว
กินน้ำน้อยด้วยนะ
อืม
อันนี้เราพบประจำเลย
เขาผูก
ท้องผูกเนี่ยส่วนมากก็ต้องทานยาระบาย
อ่า อืม
นะ และอีกอันหนึ่งคือโรคทางเดินปัสสาวะ
อันนี้ก็พบบ่อย
เห็นไหม เออผู้สูงอายุเนี่ยจะเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองครั้ง
อ่า
นะ แต่ผู้ชายเนี่ยส่วนมากก็เนื่องจากต่อมลูกหมากมันโตอ่ะก็ทำให้ปัสสาวะบ่อย
อืม ผู้หญิงก็ปัสสาวะเล็ดอะไรพวกนี้
เออ โรคทางผิวหนังอันนี้เราก็เจอบ่อยนะผิวหนังแห้งไหม
แห้ง
เหี่ยวแห้งมีตกกะหน้าก็
อ่า
มี
แล้วเวลาบางด้วยเนาะบาง
ผมงอกอะไรเงี้ยนะ
ผิวหนังบางเวลาเกาแล้วก็เป็นแผล
เออ เออ
ผมงอกผมงอกนี้จึงเป็นตั้งแต่ก่อนหกสิบนะ
เออนอกนั้นก็โรคอื่นจิปาถะโรคเกาต์เงี้ยโรคทางเดินหายใจ นะ และที่สำคัญอีกอันนึงคือโรคทางทางจิตทางอารมณ์
อืม
นะพวกนี้เอ่อ ทำให้เครียดแล้วก็หงุดหงิดนะ
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับด้วยและลูกหลานก็
อารมณ์
เหินห่างไป
ก็ซึมเศร้าเนาะ
และอันสุดท้ายที่สำคัญก็คือ อุบัติเหตุ
ค่ะ
อันนี้เจอบ่อยมาก
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงสะโพกหักนี่ก็จบละ
จะกลายเป็นติดเตียง
เป็นประเภทที่นอนติดเตียงไป
อ่าแล้วผู้สูงอายุควรจะปฏิบัติตัวยังไงถ้าเกิดไม่อยากเป็นโรคที่พูดมา
อันนี้ อันนี้ยาวนะฟังดีๆนะอันนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วเราควรจะทำยังไง
อ่าไม่อยากเป็นโรค
อันแรกก็คือเรื่องของอาหาร นะ ผู้สูงอายุเนี่ยมีหลายคนมักจะพูดว่าให้กินเยอะๆอาหารจะได้อ้วนแข็งแรง
บำรุงร่างกาย
ผู้สูงอายุจริงๆแล้วควรจะทานอาหารน้อยลง
กว่าเดิมกว่ากว่าตอนสมัยเป็นหนุ่มสาว
ใช่ พูดง่ายๆคือทานสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เคยกินดีกว่า
อืม
ถ้าทานมากเนี่ยจะอ้วน เราจะไม่มักจะไม่ค่อยเห็นคน อ้วนอายุยืนใช่ไหม
ค่ะ
คนผอมไว้เนี่ยอายุยืนแต่ทำเมื่อ อายุยืนเนี่ยเราก็ต้องทานอาหารให้ ให้ให้น้อยลง
น้อยลง
นะ คือมื้อเช้าเนี่ยเรา เอ่อทานได้ตามปกติ นะตามที่เราต้องการ นะ มื้อกลางวัน ก็ทานให้พอดีนะแต่มื้อเย็นเนี่ยเป็นมื้อที่เราควรจะทานน้อยลง นะ แล้วก็อาหารที่เราทานเนี่ย ก็ควรจะ มีครบอาหารหลักนะ
ห้าหมู่
ค่อยครบทุกหมู่นะ
ให้ครบ เน้นตรงไหนคะควรจะต้องเน้น
คือพวก แป้ง กับพวก
น้ำตาล
หวานพวกนี้ควรจะงดให้มากๆเลย
ลดให้น้อยที่สุด
จำไว้เลยนะแป้งกับน้ำตาล
อืม
หรือน้ำของหวานเนี่ยควรจะงด
ก็มาจากข้าวขนมปังพวกน้ำหวานทั้งหลาย
ใช่ คือน้ำหวานเนี่ยไม่ควรทานเลย
อืม เบเกอรี่อย่างเงี้ยขนม
อ่า พวกไขมันน่ะที่โดยเฉพาะยิ่งไขมันที่ไม่ดีอ่ะนะ
ไขมาจากสัตว์ใช่ไหมคะ
เอ่อ
อืม
อันนี้ควรจะงดไว้
อืม
นะ แล้วก็ทานพวกเนื้อสัตว์ที่โปรตีนที่มีโปรตีนเนี่ยให้มากขึ้น นะพูดง่ายๆคือลดคาร์โบไฮเดรตลดไขมันแล้วไปเพิ่มโปรตีน
เพิ่ม เนื้อสัตว์ก็เป็นเนื้อปลาเนาะที่แนะนำ
เป็นควรเป็นเนื้อปลา
ค่ะ
โปรตีนที่ทานเนี่ยก็ทานให้มากขึ้น
อืม
นะได้
อืม
แล้วก็นอกจากนั้น อาหาร
พวกไขมันต้องลดไหมไขมันที่เป็น
ไขมันที่ไม่ดีไม่ควรทาน
พวกทรานแฟตทั้งหลาย
ทานไขมันอิ่มตัวอะไรเงี้ยนะ
อืมเพราะว่ามันเราใช้พลังงานน้อยลงใช่ไหมผู้สูงอายุใช้พลังงานน้อยลง
ใช่พวกที่ทานไปก็ทำให้หลอดเลือดมัน อุดตันหมดนะ
อ่า
แล้วก็ควรลดอาหารที่เป็นแป้งอย่างที่บอกแล้วนะ
อ่า
หรือพวกข้าวหรือของหวานนี่ให้ลดลง
อืม พวกพวกผักผลไม้
ผักผลไม้เนี่ยต้องทานให้มากขึ้น
อ่า
นะ ฉันให้มากขึ้นเพราะมันจะได้มีใยกากอาหารเพื่อทำให้ไม่ท้องผูกแล้วมันในพวกผักเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุแล้วมีวิตามินมาก
มากคือทุกมื้อ ค่ะ
มันก็จะช่วยเสริมร่างกาย
ทานได้ทุกประเภทเลยใช่ไหมผักต้มผักนึ่งผักสลัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทุกชนิดเลยแล้วให้มีหลากหลาย ให้มีสีสันต่างๆผักผลไม้ที่มีสีแปลกๆสีเข้มเข้มเข้มๆเนี่ยส่วนมากจะดี
อืม
นะ พวกเนื้อสัตว์เนี่ยขอเน้นอีกทีนะก็ควรจะทานเนื้อสัตว์ที่ที่มีคุณภาพ ไม่เป็นเนื้อสัตว์ที่ติดมันนะ แล้วก็คน ท่านผู้ใดที่ทานมังสวิรัติเนี่ย พวกนี้จะขาด พวกเนื้อสัตว์นะ
ขาดโปรตีน
เอ่อ ไม่มีโปรตีนเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะ
แต่เขาจะทานโปรตีนจากพืชมันแทนกันได้ไหมคะ
มันทานแทนได้แต่โปรตีนจากพืชเนี่ยมันจะไม่มี เขาเรียกว่าโปรตีนที่
มีกรดอะมิโนป่ะ
ที่ที่ จำเป็นหรือกรดอะมิโนเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้กล้ามเนื้อมันฝ่อกล้ามเนื้อมันลีบ นะ
อืม
อย่างผักนี่ก็ทานให้มากขึ้นเราก็พูดแล้วนะ
อาหารเค็มนี่ก็ต้องระวังใช่ไหม
เค็มหวานมันนี่ใช้จำไว้เลย
รสจัด อืม อืมค่ะ
แล้วก็นอกนั้นก็ให้ ดื่มน้ำให้มาก
ดื่มน้ำเปล่าเนี่ยเนาะ
น้ำเปล่าไม่ควรจะเป็นน้ำหวานนะ
ค่ะค่ะ
เออ
แล้วนอกจากเรื่องอาหารแล้วต้องทำอะไรปฏิบัติตัวยังไงได้อีก
แล้วก็ควรจะออกกำลังกายด้วยนะการที่เราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวันเนี่ยนะ ใน ท่าที่ที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุนั่นนะนั่นเป็นสิ่งจำเป็น นะถ้าให้ดีก็ปรึกษาจากพวก แพทย์หรือนักกายภาพบำบัดเขากันว่าจะควรจะทำยังไงนะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง ควรจะอยู่ในภาวะที่สิ่งแวดล้อมที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือออกไปนอกบ้านนะก็ต้องมีอากาศที่บริสุทธิ์นะ แล้วก็ปราศจากฝุ่นควันอะไรต่างๆที่เป็นมลพิษเนี่ยนะ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ น้ำหนักตัวเนี่ยนะควบคุมให้ดีอย่าให้เกินมาตรฐาน การนอน การพักผ่อนก็ให้เพียงพอนอนอย่างน้อยเนี่ยผู้สูงอายุควรจะประมาณสักเจ็ดหรือแปดชั่วโมงนะแล้วก็หลับให้สนิทเวลาเราหลับสนิทเนี่ยโกรทฮอร์โมนเนี่ยจะออกมาทำให้กล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยของเรานี่แข็งแรงขึ้นเพราะโกรทฮอร์โมนเนี่ยมันจะช่วย
ซ่อมแซมร่างกาย
ซ่อมแซมเนี่ย
เซลล์ต่างๆ
เซลล์ต่างๆของร่างกาย ไม่สูบบุหรี่นะไม่ดื่มสุรา แล้วก็ อีกอันอีกอันนึงคือมีสุขภาพจิตที่ดีไม่เครียด ต้องอยู่ในสังคมบ้างใช้สมอง นะ
ทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนๆคนรอบข้าง
ใช่ให้ จิตใจมันร่าเริงอยู่เสมอ แล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุไว้ นะอย่าไป ปีนป่ายอะไรต่างๆเนี่ยนะหรือทำงานหนักนะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ยาอะไรต่างๆที่ไม่จำเป็นเนี่ยอย่าไปซื้อมาทานเอง แล้วถ้ามีโรคประจำตัวก็ต้องรีบรักษาให้หายนะแล้วก็หมั่นสังเกตอาการของตัวเองด้วยว่าถ้ามีอะไรผิดปกติแล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้ ต้องไปหาหมอไม่ว่าจะเป็นปวด ศีรษะนานๆปวดท้องปวดหรือมีคำกล้อนได้อะไรตามัวหูตื้ออะไรเงี้ยพวกนี้ต้องไปพบหมอให้ได้แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ เอ่อ การฉีดวัคซีนป้องกันโรค
อืม
แต่นี่เราพูดไปแล้ว
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายอีกอันนึงก็คือตรวจสุขภาพประจำปีเนาะใช่ไหมซึ่งแนะนำว่าผู้สูงอายุก็ควรจะต้องตรวจสุขภาพเป็นประจำ
ใช่เราจะได้รู้ว่าเรามีโรคเมื่อไหร่และจะได้ รักษาให้หายก่อนที่โรคนั้นมันจะกำเริบไปการตรวจ สุขภาพประจำปีเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมไว้ให้สำหรับผู้สูงอายุว่าควรจะตรวจอะไรบ้างปีละครั้ง
ก็ไปเลือกเอาตามนั้นใช่ไหมคะ
ไปเรียกเอาตามนั้นก็แล้วกันอันนี้ก็จะเป็นการทำให้เรารู้ล่วงหน้าว่าเรามีโรคอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ถ้าเป็นอะไรแล้วรู้เร็วขึ้น
เรารู้เร็วและรักษาได้เร็วโรคมันก็จะไม่ไปไกล
อ่า อ่า
นะเพราะบางทีอย่างที่พ่อบอกแล้วไงว่า เอ่อเราเป็นแล้วเป็นเบาหวานแล้วเป็นความดันแล้วแต่เราไม่เคยวัดเราก็ไม่รู้
ไม่เคยไปตรวจเราก็ไม่รู้อ่าค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะคือเคล็ดลับวิธีการดูแล
เออ
สุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุให้สมบูรณ์แข็งแรงนะสุดท้ายนี้ก็ก่อนกับคุณพ่อนะก็ขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านทุกท่านนะครับที่สนใจฟังรายการนี้ก็คิดว่าคงจะได้ประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะและให้ถ้าท่านปฏิบัติตามสิ่งที่เรา ได้ได้พูดไว้เนี่ยท่านก็จะมีสุขภาพดี มีร่างกายที่แข็งแรงไม่มีโรค นะแล้วก็อายุยืนยาวแล้ว เราก็หวังว่าท่านทุกที่ฟังทุกท่านเนี่ยคงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
อืมค่ะแล้วล่ะค่ะก็ขอลากันไปวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะ
แล้วก็สวัสดีปีใหม่เลยขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ